ช่องห่านทองคำ สวัสดีค่ะ สอง หุ้นหมวดพลังงานและสาธารณูปโภค หนี้น้อย อัตรากำไรสุทธิสูงมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีปันผล ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ บริษัท TTW จำกัด มหาชน ตัวย่อหุ้น TTW อยู่ในกลุ่มทรัพยากร หมวดพลังงานและสาธารณูปโภค ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาค ในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานคร ครอบคลุมพื้นที่ สอง จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครปฐม ใน สาม อำเภอ คือ อำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพราน อำเภอพุทธมณฑล และจังหวัดสมุทรสาคร ใน สอง อำเภอ คือ อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอเมืองสมุทรสาคร นอกจากนี้ TTW ยังลงทุนในบริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำประปา และบริษัทร่วมทุนที่ลงทุนในหุ้นสามัญในธุรกิจโฮลดิ้งคอมพานีที่มุ่งเน้นการลงทุนในธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานประเภทต่างๆ ธุรกิจของ TTW หนึ่ง ธุรกิจน้ำประปา ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาค สอง การบริหารจัดการน้ำแบบครบวงจรในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน TTW ได้ดำเนินการเข้าซื้อสิทธิ์ในการผลิตน้ำประปา และบำบัดน้ำเสียในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี สาม การลงทุนในธุรกิจอื่น TTW ได้เข้าลงทุนในหุ้นสามัญของบริษัท ซี เค Power จำกัด มหาชน หรือ ซี เค พี ประกอบธุรกิจหลักโดยการลงทุนในบริษัทอื่น หรือ Holding Company ซึ่งลงทุนในบริษัทที่ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าในโรงไฟฟ้า สาม ประเภท ได้แก่ ธุรกิจโครงการไฟฟ้าพลังน้ำ ธุรกิจโครงการไฟฟ้าระบบโคเจเนเรชั่น ธุรกิจโครงการไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ นิติบุคคลที่ TTW ถือหุ้นร้อยละสิบขึ้นไป หนึ่ง บริษัทประปาปทุมธานีจำกัด ตัวย่อ พี ที ดับบลิว ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาคในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี รังสิต สอง บริษัทไทยวอเตอร์โอเปอเรชั่น จำกัด ตัวย่อ ที ดับเบิลยู โอ เป็นผู้รับจ้างบริหารจัดการและซ่อมบำรุงให้กับ TTW และ พี ที ดับเบิลยู บริหารจัดการระบบการผลิตน้ำประปาและบำบัดน้ำเสียให้กับ TTW ภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน และบริษัทอมตะวอเตอร์ จำกัด ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี และระยอง สาม บริษัท ซี เค Power จำกัด มหาชน ตัวย่อ ซี เค พี ประกอบธุรกิจหลักโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ที่ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานประเภทต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โครงสร้างการถือหุ้นและสัดส่วนการถือหุ้น ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า TTW ถือหุ้นใน พี ที ดับบลิว หรือประปาปทุมธานี ร้อยละ เก้าสิบแปด ถือหุ้นใน ที ดับเบิลยู โอ หรือบริษัทไทยวอเตอร์โอเปอเรชั่น ร้อยละ หกสิบแปดจุดห้า และถือหุ้นใน ซี เค พี ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด ความสัมพันธ์กับกลุ่มธุรกิจผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัท TTW จำกัด มหาชน มีบริษัท มิตซุยวอเตอร์โฮลดิ้ง ประเทศไทย จำกัด เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้าแปด บริษัท ช.การช่าง จำกัด มหาชน ถือหุ้นร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ จำกัด มหาชน หรือ เบม ถือหุ้นร้อยละ สิบแปดจุดสี่เจ็ด และผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ อีกร้อยละ สามสิบหกจุดหนึ่งห้า นอกจากนี้ บริษัท ช.การช่าง จำกัด มหาชน ยังถือหุ้นใน ซี เค พี ร้อยละ สามสิบ และถือหุ้นในเบม อีกร้อยละ สามสิบสองจุดสามเจ็ด ส่วนเบม ถือหุ้นใน ซี เค พี ร้อยละ สิบหกจุดแปดสอง สัญญาและสัมปทานที่สำคัญในการประกอบธุรกิจ TTW มีสัญญาซื้อขายน้ำประปากับการประปาส่วนภูมิภาค เป็นสัญญาแบบ Build Own Operate โดย TTW เป็นผู้ก่อสร้างระบบผลิตและจ่ายน้ำประปา เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในระบบผลิตและระบบจ่ายน้ำประปา โดย TTW ไม่ต้องโอนระบบนี้ให้แก่การประปาส่วนภูมิภาค มีระยะเวลาสิ้นสุดของสัญญาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สัมปทานประกอบกิจการน้ำประปา TTW ได้รับสัมปทานประกอบกิจการประปาจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี จากวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสัมปทานอนุญาตให้ TTW ผลิตและจำหน่ายน้ำประปา ในพื้นที่ ห้า อำเภอของ สอง จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครปฐม อำเภอสามพราน อำเภอนครชัยศรี และอำเภอพุทธมณฑล จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอเมืองสมุทรสาคร สัญญาให้สิทธิดำเนินการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาของ พี ที ดับบลิว หรือบริษัทประปาปทุมธานี พี ที ดับบลิว ได้ทำสัญญากับการประปาส่วนภูมิภาค โดยให้สิทธิ พี ที ดับบลิว ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาในเขตปทุมธานีรังสิต เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสัญญาแบบ Build Own Operate Transfer โดย พี ที ดับบลิว เป็นผู้ก่อสร้างระบบผลิตและระบบจ่ายน้ำประปา และต้องโอนระบบจ่ายน้ำประปาให้การประปาส่วนภูมิภาค ณ วันเริ่มประกอบกิจการ แต่ในส่วนระบบผลิตน้ำประปา ต้องโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของการประปาส่วนภูมิภาค ในวันที่ครบสัญญาคือวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ทั้งนี้ พี ที ดับบลิว สามารถขอเช่าระบบผลิตน้ำประปาจากการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อผลิตและจำหน่ายต่อได้ โดยสามารถขอเช่าได้อีก สอง ครั้ง ครั้งละ สิบ ปี สัมปทานประกอบกิจการน้ำประปาของบริษัทประปาปทุมธานี หรือ พี ที ดับบลิว พี ที ดับบลิว ได้รับสัมปทานประกอบกิจการประปาจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย พี ที ดับบลิว ได้รับสิทธิ์ทำการประปา และทำการจำหน่ายน้ำประปาในเขตพื้นที่บริการ เขตปทุมธานีรังสิต จังหวัดปทุมธานี ความเสี่ยงที่สำคัญ ความเสี่ยงเนื่องจากการดำเนินธุรกิจภายใต้สัญญากับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งสัญญาให้สิทธิดำเนินการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาของ พี ที ดับบลิว กับการประปาส่วนภูมิภาค จะสิ้นสุดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย พี ที ดับเบิลยู ได้ยืนยันการขอใช้สิทธิ์ต่ออายุการประกอบการต่อคู่สัญญาแล้ว ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณา และความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำดิบ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลต่อคุณภาพน้ำดิบที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิต บริษัทจึงได้จัดทำแผนการเฝ้าระวังและตรวจติดตามคุณภาพน้ำดิบอย่างเหมาะสม โครงสร้างรายได้ รายได้หลักมาจากการขายน้ำประปา ซึ่งมีรายได้ลดลงทุกปีจากปี หกสาม หกสี่ และปี หกห้า เนื่องมาจากปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการส่งออกของไทยที่ยังคงได้รับผลกระทบจากภาวะสงครามยูเครนและรัสเซีย ถึงแม้โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่โดยภาพรวมก็ยังส่งผลกระทบต่อปริมาณการใช้น้ำ ทั้งในภาคอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม โดยส่งผลต่อปริมาณการจ่ายน้ำของ TTW ข้อมูลทางการเงินจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ TTW มีรายได้รวมและกำไรสุทธิลดลงจากที่กล่าวมาแล้ว คือ ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ส่งผลต่อปริมาณการจ่ายน้ำประปาของ TTW แต่ TTW ยังคงอัตรากำไรสุทธิที่สูงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีหนี้สินที่ต่ำเพียง ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่า ณ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกหก มีค่า พี อี ที่ถือว่าต่ำ สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เท่า และมีค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดสองสาม เท่า TTW มีนโยบายจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิ รอบผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายมาแล้ว สอง ครั้งรวม ศูนย์จุดหกศูนย์ บาท อัตราจ่ายปันผลย้อนหลัง สี่ ปี เท่ากับ ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ณ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีราคาอยู่ที่ แปดจุดหกห้า บาท ราคาสูงสุดรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ อยู่ที่ สิบจุดหกศูนย์ บาท และราคาต่ำสุดรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งห้า บาท บริษัทที่สอง บริษัท บีซีพีจี จำกัด มหาชน ตัวย่อหุ้น BCPG อยู่ในกลุ่มทรัพยากร หมวดพลังงานและสาธารณูปโภค ลักษณะธุรกิจ เป็นบริษัทผู้ประกอบธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เป็นผู้ดำเนินการและลงทุนในโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และก๊าซธรรมชาติ ในประเทศไทย ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน สปป.ลาว เวียดนาม และสหรัฐอเมริกา BCPG มีบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ และนักลงทุนทั่วไป ร้อยละ สี่สิบสองจุดหก ปัจจุบัน BCPG มีธุรกิจอยู่ใน เจ็ด ประเทศ ประเทศสหรัฐอเมริกา เดิมมีกำลังการผลิตอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ และเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก BCPG ได้บรรลุเงื่อนไขตามสัญญาซื้อขายหุ้น และได้รับโอนหุ้นโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติจำนวน สอง โครงการ ทำให้ขณะนี้ BCPG มีกำลังการผลิตในสหรัฐอเมริกา ตามสัดส่วนการถือหุ้นเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ ส่งผลให้ BCPG มีการลงทุนในโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐอเมริการวมทั้งสิ้น สี่ โครงการ คิดเป็นกำลังการผลิตติดตั้งรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะวัตต์ สำหรับในประเทศไทย ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดแปด เมกะวัตต์ ในลาว หนึ่งร้อยสิบสี่ เมกะวัตต์ กำลังพัฒนาในโครงการมอนซูนอีก สองร้อยเก้าสิบ เมกะวัตต์ ในญี่ปุ่น มีดำเนินงานแล้ว เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด เมกะวัตต์ กำลังก่อสร้างอีก สิบ เมกะวัตต์ ในไต้หวัน กำลังก่อสร้าง สี่ร้อยหกสิบเก้า เมกะวัตต์ ในฟิลิปปินส์ สิบสี่จุดสี่ เมกะวัตต์ และกำลังก่อสร้างอีก ห้าจุดสาม เมกะวัตต์ ปัจจุบัน BCPG มีกำลังการผลิตที่เปิดดำเนินงาน และกำลังพัฒนารวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดสอง เมกะวัตต์ แบ่งเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดหก เมกะวัตต์ พลังงานลม สามร้อยสิบแปดจุดเจ็ด เมกะวัตต์ พลังงานน้ำ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมกะวัตต์ และพลังงานก๊าซธรรมชาติ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะวัตต์ ลักษณะธุรกิจผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย กลุ่มบริษัทดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทย ภายใต้สัญญาซื้อขายไฟฟ้า Power Purchase Agreement หรือ พี พี เอ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มสัญญาหลัก หนึ่ง สัญญาซื้อขายไฟฟ้าโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินที่ได้รับส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าหรือ Adder สอง สัญญาซื้อขายไฟฟ้าโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินสำหรับหน่วยงานราชการและสหกรณ์ภาคการเกษตร แบบอัตรารับซื้อไฟฟ้าคงที่ สาม สัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับภาคเอกชน กลุ่มบริษัทยังมีโครงการโซล่าแบบลอยน้ำ แบบติดตั้งบนพื้นดิน และแบบโซล่ารูฟท็อปเพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่ภาคเอกชน โครงสร้างกิจการไฟฟ้าในประเทศไทย โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นผู้รับซื้อไฟฟ้ารายเดียวก่อนส่งกระแสไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย ได้แก่การไฟฟ้านครหลวง ซึ่งมีหน้าที่จำหน่ายและจ่ายไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและพื้นที่โดยรอบ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งให้บริการในพื้นที่ที่เหลือทั้งหมด ลักษณะธุรกิจผลิตไฟฟ้าในประเทศญี่ปุ่น กลุ่มบริษัทมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศญี่ปุ่น ที่ดำเนินงานเชิงพาณิชย์แล้วรวม แปด โครงการ กำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัญญารวม เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด เมกะวัตต์ ทั้งสิ้น แปด สัญญา มีอายุสัญญา ยี่สิบ ปี นับจากวันที่อ่านมิเตอร์ขายไฟฟ้าครั้งแรก โครงสร้างกิจการไฟฟ้าในประเทศญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเสรีอุตสาหกรรมไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและโปร่งใส ผู้ประกอบการไฟฟ้าเอกชนจำนวน สิบ รายของญี่ปุ่น โดยแต่ละรายเป็นผู้ให้บริการจัดหาไฟฟ้า และรับผิดชอบระบบส่งไฟฟ้าจากระบบผลิต และจัดจำหน่ายไฟฟ้าไปสู่ผู้ใช้ไฟฟ้าในภูมิภาค ที่แต่ละบริษัทรับผิดชอบ ลักษณะธุรกิจผลิตไฟฟ้าในสปป.ลาว กลุ่มบริษัทมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนในสปป.ลาว ที่ดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วจำนวน สอง สัญญา มีขนาดกำลังการผลิตตามสัญญา หนึ่งร้อยสิบสี่ เมกะวัตต์ เป็นสัญญาประเภทประกันการรับซื้อ ระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี กลุ่มบริษัทได้มีการเข้าร่วมลงทุนในโครงการก่อสร้างสายส่งจากเมืองท่าโทม สปป.ลาว ไปยังเมืองตุงเดือง ประเทศเวียดนาม ซึ่งแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าเวียดนาม เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ณ ปัจจุบันโครงการไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนในสปป.ลาว เปลี่ยนผู้ซื้อไฟฟ้าจาก อี ดี แอล ของลาว เป็นการไฟฟ้าเวียดนามแล้ว โครงสร้างกิจการไฟฟ้าในสปป.ลาว อี ดี แอล เป็นรัฐวิสาหกิจที่ดำเนินงานภายใต้กระทรวงพลังงาน มีหน้าที่ควบคุมดูแลและดำเนินการผลิต และส่งไฟฟ้าทั้งภายในและนอกประเทศ อี ดี แอล มีกำลังการผลิตบางส่วนภายใต้สังกัด และยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทผลิตไฟฟ้าในลาว และยังเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ระบบส่ง และจำหน่ายกระแสไฟฟ้า รวมทั้งทำหน้าที่บริหารดูแลด้วย โครงการไฟฟ้าในไต้หวัน กลุ่มบริษัทมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในไต้หวัน ซึ่งอยู่ระหว่างกำลังพัฒนา ขนาดกำลังการผลิต สี่ร้อยหกสิบเก้า เมกะวัตต์ โครงการมีลักษณะแบ่งเป็น สอง ประเภทได้แก่ หนึ่ง โครงการประเภท Indoor Fishery เป็นโครงการติดตั้งบนหลังคาโรงเรือนเลี้ยงปลา อายุสัญญา ยี่สิบ ปี ภายหลังจากที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ สอง โครงการประเภท Outdoor Fishery เป็นโครงการบนพื้นดิน ในพื้นที่บ่อเลี้ยงปลา อายุสัญญา ยี่สิบ ปี ภายหลังจากที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ โครงสร้างกิจการไฟฟ้าในไต้หวัน ในไต้หวันมีบริษัทไทยพาวเวอร์ ซึ่งถือหุ้นโดยรัฐบาลไต้หวัน ทำหน้าที่รับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้า และบริหารจัดการระบบสายส่ง รวมไปถึงการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า รัฐบาลไต้หวันได้ประกาศนโยบาย Nuclear Free Homeland เพื่อยกเลิกการใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าโดยผ่านบริษัทร่วมในฟิลิปปินส์ กลุ่มบริษัทได้เข้าลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในฟิลิปปินส์ โดยลงทุนทางอ้อมผ่านบริษัทย่อย ถือหุ้นร้อยละ สี่สิบ ของทุนเรียกชำระ คำนวณตามสัดส่วนการลงทุนเทียบเท่า สิบสี่จุดสี่ เมกะวัตต์ และอยู่ระหว่างการพัฒนาอีก สิบสามจุดสอง เมกะวัตต์ คำนวณตามสัดส่วนการลงทุนเทียบเท่า ห้าจุดสาม เมกะวัตต์ โครงสร้างกิจการไฟฟ้าในฟิลิปปินส์ โครงสร้างกิจการไฟฟ้าในฟิลิปปินส์มีความแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค เนื่องจากมีการปฏิรูปตลาดพลังงานจากระบบผูกขาดเป็นการแข่งขันแบบเสรี โดยในตลาดค้าส่งไฟฟ้าจะมีทั้งรูปแบบสัญญาซื้อขายระหว่างเอกชน และการซื้อขายผ่านตลาดพลังงาน ความเสี่ยงที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาครัฐที่เกี่ยวกับพลังงาน การดำเนินธุรกิจขึ้นอยู่กับนโยบายพลังงานของภาครัฐในแต่ละประเทศ หากมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือข้อกำหนดการลงทุน อาจส่งผลต่อสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง ความเสี่ยงจากความผันผวนตามฤดูกาลหรือภัยธรรมชาติ เนื่องจากธุรกิจเป็นการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน ได้แก่พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ ดังนั้นความผันผวนทางสภาพภูมิอากาศ มีผลกระทบต่อปริมาณการผลิตไฟฟ้า รวมถึงภัยธรรมชาติที่อาจสร้างความเสียหายให้แก่การดำเนินธุรกิจได้ โครงสร้างรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มบริษัทมีโครงสร้างรายได้ที่มาจากการประกอบธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ของรายได้รวม เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในญี่ปุ่น และโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปป.ลาว นอกจากนี้ กลุ่มบริษัทมีรายการพิเศษจากกำไรจากการขายเงินลงทุนในบริษัทย่อย เป็นผลให้รับรู้กำไรหลังหักค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องและภาษีเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท ข้อมูลทางการเงินจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ BCPG มีรายได้รวมกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นทุกปีจากปี หกสอง หกสาม และ หกสี่ มีอัตรากำไรสุทธิที่สูงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี และมีอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นที่ต่ำ ณ สิ้นไตรมาสหนึ่ง มีค่า ดี อี เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสาม เท่า มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าสาม เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม เท่า BCPG มีนโยบายจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละ สี่สิบ ของกำไรสุทธิ รอบผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่ายมาแล้ว สอง ครั้งรวม ศูนย์จุดสามหก บาท อัตราส่วนเงินปันผลย้อนหลัง สี่ ปี สูงสุดที่ปี หกสอง เท่ากับ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และต่ำสุดที่ปี หกสี่ เท่ากับ สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราปันผลเฉลี่ยย้อนหลัง สี่ ปี เท่ากับ สามจุดหนึ่งเจ็ เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลราคาณวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาอยู่ที่ เก้าจุดห้าศูนย์ บาท ราคาสูงสุดรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาท และราคาต่ำสุดรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ บาท คลิปนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ